นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจเป็นพ่อพระไสยในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งงานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไว้ให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทั้งเฟซทั้งไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้หักปักใจเลยมือถัดมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นผิด ยัง น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ท่าอยู่น้องน้องผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจมนมองนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคแม่น้ำตะนองมองไปถึงเสียงคนหัวเราะแต่ก็นอน นั่งน้องนา ได้ค่ะเพลงนี้ บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจองก็คงพิสัยอายจากไปแบบไม่มีคำลาพระเทศน้ำตาหน้าแสงบังไฟไม่แม้แต่ใจมือออกพรรษา ทอดทิ้งสัญญา ฝั่งแม่ โอ้ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากมามีด้วยนะคะ พี่มี่นะคะ ขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะคะ น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังว่ามาตัวให้ทาอยู่น้องน้องผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจมนมองนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคแม่น้ำตาน้องคนไปถึงเสียงคนหัวเราะแต่ก็นอนนั่งน้องนา ไอ้บอกมาว่าตั้งใจมาหลอกอายบอกมาว่าตั้งใจมาหลอกก็ยังบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจองก็คงพิสัยไอ้ถูกจากไปแบบไม่มีคำลาพระเทศน้ำตาหน้าแสงไฟไม่ใจมือออกพรรษา ทอดทิ้งสัญญา ฝั่งแม่
ส่งต่อพี่น้องทุกทุกวัน อยู่น้ำกันพี่น้อง
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเกือบจะทำชิงช้าก็ยังตามหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้คันว่าแฟนได้แต่แกล้งแต่น้องบ่แฟนกันนะพอ อายมา นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงตายมีผู้แล้ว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 ผู้เลยแต่ใจบ่เศร้าเจ็บใจหลายก็อยากจะสู้น้องยืนดูอยู่ข้างเวทีตกตะลึงน้องไม่เจอตั้งแต่นัดเจอ บ่เห็น อาย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหา
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวเดินไปก็อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวโอกาสหน้าเฮาสิบ่ได้มาพ้อกันใหม่
แมนครับผม
ทางผู้จัดและก็ทางอ่าตำรวจเจ้าหน้าที่นะครับได้มาบอก ลงคือลงเด้อพี่น้องเด้อขออภัยพี่น้องหลาย ๆ โอกาสหน้าได้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณกำนันแก่พี่น้องก็อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นนะครับมา
แมนครับ
ต้องกราบขออภัยนะครับผมพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องคงสิเข้าใจอยู่นะครับ
ที่ปวดใจเรียก แมนครับผม
เอาโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยได้พี่น้องเด้อ
บ
อะไรอ่ะไม่จบเพลงเลย
ขอขยะกินหน่อยครับ
เอออะไรยังไม่จบเพลงเลยเออ
ยกมือขึ้นมา
เออบายบายซะแล้ว
ขอขยะกินหน่อยครับ
โอ้ ย อ่าพี่น้องมื้อนี้เราที่จริงจะอยู่ได้ถึงแค่ตีสามนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าเราก็ล่วงเลยเวลามากะว่าจะอยู่ถึงเช้ากว่านี้นะคะแต่ว่าตำรวจเนาะค่ะเพิ่นก็มาสั่งขอให้เราหยุดเลยทันทีเพราะเราล่วงเลยเวลามาหลายแล้วนะคะเราก็ต้องเข้าใจ ณ จุดๆนี้เนาะค่ะงานกรุงเทพค่ะพี่น้องค่ะมาจนถึงเวลานี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะคะกำลังใจหน้าเวทีค่ะพี่น้องคะอบอุ่นมาก
หกสิบบาทนะคะ โอเลิศ ได้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราไปเจอกันต่อที่อยุธยาค่ะพี่น้องค่ะนิคมโรจนะอยุธยาค่ะพี่น้องสำหรับพรุ่งนี้นะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายค่ะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยสะออนหลายอ่ะพี่น้องคะคลิปคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะขออนุญาตไปเก็บของเมือบ้านซะก่อนนะคะเดี๋ยวเดินทางไปงานข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกการรับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ